ครับ คลิปนี้มาเบิ่งการห่อขนมหมกของคนอีสานครับนี่ สูตรดั้งเดิมนะครับ ใส่มะพร้าวครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับ เอาแป้งครับนี่ แป้งผสมน้ำนวดได้ที่ครับนี่ แป้งข้าวเหนียวนะครับนี่ คู่มื้อใช้แป้งสำเร็จครับ เมื่อก่อนเขาใส่ข้าวมาตำใส่ครกมองเอาเด้ครับนี่ แต่ซุมื้อนี้สำบายครับนี่ ซื้อแป้งจากร้านค้ามาผสมน้ำนวดให้มันได้ที่แล้วก็ปั้นเป็นก้อนครับนี่ ก้อนกลมๆ นี่ครับ นี่ก็ใส่บักพร้าวนะครับนี่ บักพร้าวเปียกผงครับนี่ มาขูดออกครับนี่ ขูดออกแล้วก็ไปคั่วครับนี่ คั่วใส่น้ำตาลครับนี่ ใส่น้ำตาลใส่งาครับ หวานส่ำใดก็ซิมรสชาติเอาครับนี่ นี่หลังจากที่เราปั้นแป้งกลมๆ แล้วก็มาแบะออกครับนี่ เป็นถ้วยน้อยๆ ครับนี่ เอาใส่ยัดเลยครับนี่ นี่คือการทำขนมหมกของคนอีสานครับ ขนมเทียนก็เอิ้นครับนี่ อีสานเอิ้นขนมหมกเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ปั้น หลังจากใส่ไส้ก็ปั้นคือเก่าครับ ขึ้นมานี่ครับ เป็นปั้นกลมๆ คือเก่า หลังจากเราใส่ไส้แล้วครับนี่ นี่ครับ นำมาห่อตองบาดนี้ครับ ซุมที่ปั้นใส่ไส้เรียบร้อยแล้วครับนี่ เตรียมจะห่อตองครับนี่ ใบตอง ใบตองทาน้ำมันพืชครับนี่ นี่แหละครับวิธีห่อครับ ง่ายๆ ครับนี่ บ่ยุ่งบ่ยากครับนี่ เฮ็ดกินได้ครับนี่ ขั้นตอนการห่อตองครับนี่ เรียบร้อยครับ เฮ็ดบ่ยากครับ ขนมหมก ขนมเทียนบ้านเฮาครับนี่ เป็นสูตรดั้งเดิมครับ ใส่มะพร้าวครับ เมื่อมีบุญมีงานครับนี่ ต้องมีการห่อขนมครับนี่ ขนมหมก ขนมเทียนครับ นี่สิเตรียม สิใส่ซึ่งเตรียมนึ่งครับนี่ นี่ครับ เฮ็ดบ่หลายดอกครับ สี่ห้าซึ่งครับนี่ รอ ตั้งไฟไว้ครับนี่ สี่ซึ่งพอดีครับ เฮ็ดได้ครับนี่ เฮ็ดง่ายๆ ครับ ขนมบ้านเฮานี่ครับนี่ บ่ยุ่งบ่ยากครับ